องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรจัดแข่งขันกีฬาว่ายน้ำชากังราวสวิมมิ่งคัพครั้งที่ เก้า เพื่อเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์อันดีระหว่างสโมสรต่างๆที่เข้าร่วมการแข่งขัน มีนักกีฬาจากในจังหวัดกำแพงเพชรและจังหวัดใกล้เคียงเข้าร่วมการแข่งขันกันอย่างคับคั่ง ที่สระว่ายน้ำองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร นายปรีชาเลิกลายรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาว่ายน้ำชากังราวสวิมมิ่งคัพครั้งที่ เก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อส่งเสริมกิจกรรมกีฬาว่ายน้ำและสร้างสุขภาพให้กับเยาวชน นายปฐมภพปราการชัยนาคร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรเขตหนึ่ง อำเภอเมือง ประธานชมรมกีฬาว่ายน้ำจังหวัดกำแพงเพชรกล่าวว่า การจัดการแข่งขันกีฬาว่ายน้ำชากังราวสวิมมิ่งคัพครั้งที่ เก้า ในครั้งนี้ เพื่อเป็นการเสริมสร้างด้านทักษะการแข่งขันกีฬา และด้านการจัดการแข่งขัน เพื่อให้เรียนรู้มารยาทในการชมกีฬาว่ายน้ำ เป็นการเสริมสร้างสุขภาพร่างกายให้สมบูรณ์แข็งแรง มีบุคลิกภาพที่ดี ก่อให้เกิดความมีคุณธรรม จริยธรรม รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย และเพื่อเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์อันเดียวระหว่างสโมสรต่างๆ ซึ่งกีฬาว่ายน้ำในช่วงนี้กำลังเป็นที่นิยม และรู้จักกันอย่างแพร่หลายทั้งภาครัฐ และภาคเอกชน รวมทั้งผู้ปกครองมีการสนับสนุนและส่งเสริมอย่างจริงจัง ซึ่งนับว่าเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่ง เพราะเป็นการนำไปสู่ความรักและความผูกพันภายในครอบครัว ซึ่งจะสามารถป้องกันปัญหายาเสพติดได้เป็นอย่างดี และนักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้อาจจะพัฒนาไปเป็นนักกีฬาในระดับจังหวัด ระดับสโมสรหรือระดับชาติในอนาคตต่อไปอีกด้วยสำหรับการจัดการแข่งขันกีฬาว่ายน้ำชากังราวสวิมมิ่งคัพครั้งที่ เก้า ในครั้งนี้ มีนักกีฬาและกองเชียร์จากทั้งจังหวัดกำแพงเพชรและจังหวัดใกล้เคียง เข้าร่วมการแข่งขันจำนวน ห้าสิบเอ็ด ทีม มีนักกีฬาทั้งสิ้น สามร้อยห้าสิบเจ็ด คนค่ะ